กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพผมพลเอกสราวุฒิ ชลออยู่สมาชิกวุฒิสภาจะขออภิปราย ในเรื่องแผนการปฏิรูปประเทศด้านพลังงานประเด็นปฏิรูปที่สามการใช้มาตรการบริษัทจัดการพลังงาน เอสโก้สำหรับหน่วยงานภาครัฐ สำหรับ หลักการของเอสโก้บริษัทจัดการพลังงานนั้น คือบริษัทที่ทำธุรกิจให้การบริการในด้านการอนุรักษ์พลังงานสำหรับหน่วยงานภาครัฐซึ่ง ภาครัฐเนี่ยนะครับมีอาคารก่อสร้างประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบหก อาคารนะถ้ามาตรการ เอสโก้เนี่ยดำเนินการได้เนี่ย จะมีการทำให้ลด งบประมาณรายจ่ายเนี่ยประมาณ สองพันหกร้อย ล้านบาทต่อปีนะครับโดยมีหลักการว่าบริษัทเอสโก้เนี่ยจะเป็นผู้ลงทุน ให้ทั้งหมด ตั้งแต่การจัดหาติดตั้งวัสดุการบริการจัดการครบวงจรมีการตรวจวัดมีการวิเคราะห์การใช้พลังงานการบริหารจัดการ ตลอดจนการซ่อมบำรุง ส่วนหน่วยงานภาครัฐนั้นจะแบ่งปันเงิน ค่าประหยัดพลังงานคืนให้กับบริษัทเอสโก้ ในสัดส่วนและและระยะเวลาที่กำหนดในสัญญาในรูปแบบของการแบ่งปันผลประโยชน์ และสำหรับประเด็น ปัญหาที่ต้องพิจารณาดำเนินการนะครับมีสองประเด็นด้วยกันประเด็นแรกคือวิธีการจัดซื้อจัดจ้าง เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของเอสโก้ในภาครัฐเนี่ยเข้าข่ายต้องดำเนินการตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างหรือไม่ ประการที่สอง ค่าบริการจัดการพลังงานหรือค่าใช้จ่าย ในการดำเนินงานเอสโก้สำหรับหน่วยงานภาครัฐถือเป็นค่าใช้จ่ายประเภทค่าสาธารณูปโภคหรือไม่ ในการติดตาม ต่อเอสโก้เนี่ยนะครับ ได้ทราบว่ากรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานได้หารือกับกรมบัญชีกลางในประเด็นการจัดซื้อจัดจ้าง ว่า เข้าข่ายพระราชบัญญัติจัดซื้อจัดจ้างพศสองพันห้าร้อยหกสิบหรือไม่ซึ่งกรมบัญชีกลางเนี่ยได้นำเรื่องดังกล่าวในเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาและการจัดซื้อจัดจ้างและพัสดุของภาครัฐนะครับและได้มีหนังสือตอบกลับมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่า ไม่เข้าข่าย หลักเกณฑ์นะครับแต่ว่าทาง กรมบัญชีกลางเนี่ยมีข้อเสนอหาทางออกนะให้โดยที่ว่าให้กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานเนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานหลัก มีอำนาจออกระเบียบให้เป็นมาตรฐานกลางเกี่ยวกับเอสโก้นะครับโดยให้เสนอต่อคณะรัฐมนตรีพิจารณาเห็นชอบต่อไป และประการต่อไปกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานได้หารือกับสำนักงบประมาณประเด็นเพิ่มคำจำกัดความนะครับให้อยู่ในหมวดของค่าสาธารณูปโภคได้หรือไม่ซึ่งสำนัก งบประมาณนะครับได้ตอบกลับมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าไม่เข้าข่ายเป็นค่าสาธารณูปโภคไม่ควรแก้ไขแนวทางการพิจารณาค่าสาธารณูปโภคให้รวมถึงค่าบริการจัดการพลังงาน และสำหรับ กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานนั้นได้ทำร่าง ระเบียบมาตรฐานกลาง แล้วเสร็จนะครับโดยใช้ชื่อว่าร่างระเบียบสำนักนายกเพื่อส่งเสริมมาตรฐานอนุรักษ์พลังงานและพลังงานทดแทนสำหรับหน่วยงานภาครัฐโดยรูปแบบธุรกิจ บริษัทจัดการพลังงานพสนะครับปัจจุบัน กระทรวงพลังงานอยู่ระหว่างการเสนอหลักการและร่างระเบียบในสู่คณะรัฐมนตรีพิจารณาเห็นชอบ ต่อเรื่องดังกล่าวเนี่ยนะครับถ้าตามแผนแล้วเนี่ยจะต้องให้แล้วเสร็จ เสนอคอรอมอแล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเวลานี้ก็ถือว่า ช้ากว่าแผนปฏิรูปนะครับ สำหรับข้อเสนอ เสนอว่ากระทรวงพลังงานโดยควรเร่งรัด การดำเนินการเสนอต่อคณะรัฐมนตรีนะครับแล้วสำนักงบประมาณเนี่ยควรเร่งรัดปรับปรุงหลักเกณฑ์หมวดค่า สาธารณูปโภคนะครับให้เป็น จัดการพลังงานโดยเฉพาะแล้วก็ควรทั้งหน่วยที่เกี่ยวข้องเนี่ยควรเตรียมการคัดเลือกหน่วยราชการนำร่องต่อ โครงการเอสโก้ต่อไปขอบคุณมากครับ